สวัสดี mentor ทั้งสามนะครับ ผมขอเริ่มกฎกติกาเลยดีกว่า ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ ถ้า mentor สนใจผู้เข้าแข่งขันคนไหน ให้ยก modeling book ขึ้นมา แต่ถ้ามี mentor ยก modeling book ขึ้นมามากกว่า หนึ่ง คนขึ้นไป สิทธิ์ในการเลือกจะอยู่ที่น้องเขา ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดมี ยี่สิบแปด คน เลือกได้แค่ ห้า คนนะครับ พร้อมหรือยัง
ค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ
เรามาเริ่มกันดีกว่าครับ คนแรกครับ ลิลลี่ครับ
ก็ ขาสั่นมากเลยค่ะแบบยืนไปยืนแล้วแบบเหมือนมันจะล้มก็สั่นพาพาพาอย่างเงี้ย
อืม น้องคนนี้อายุสิบสามนะ
สิบสาม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
จำได้
ค่ะที่มากรุ๊ปแรกเลยเมื่อวาน
ใช่
อืม คนแรกเลย
รูปต่อไปครับ
อืม
อืม
สวยขึ้น
อืม จริง แต่งแล้วสวยมากเนาะ
สวย
ดูโตขึ้นอ่ะ
ดูไม่ ดูไม่อายุสิบสามเลยอ่ะ
เนอะ
อ่า
อืม
ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วครับ
ผมสวยมาก
เอาละครับ น้องลิลลี่ mentor เลือกคุณสองคน พวกคุณต้องสู้กันเองแล้วนะ
เมื่อวาน ตอนที่พี่เห็นหน้าน้องนะคะ ตอนไม่แต่งหน้าก็เด็กนะคะ แต่ว่าพอแต่งหน้าแล้วดูสวยมากเลยค่ะ แล้วพี่คิดว่าน้องไปได้ไกลแน่นอน ถ้าอยู่ทีมพี่นะคะ ทีม บี ค่ะ
สำหรับน้องลิลลี่นะคะ น้องมีความ mature มากกว่า สิบสาม เยอะมาก พอพี่เห็นแค่นั้นอ่ะพี่รู้เลยว่าพี่ใส่อะไรเข้าไปในตัวน้องอ่ะน้องจะทำได้ดีมาก
ก็ในใจตอนแรกหนูคิดว่าพี่เกดเขาจะยกหนูเลือกพี่เกดอยู่แล้วค่ะพอเปิดประตูออกมามีพี่บีกับพี่คิดที่ยก หนูเลือก พี่บีค่ะ
น้องลิลลี่อยู่ทีม บี ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผ่านเข้ารอบ สิบห้า คนครับ ยาตาครับ ขอโทษนะครับ น้องไม่ใช่ The Face ครับ น้องอินดี้ครับ เสียใจด้วยนะครับ กวางครับ คุณไม่ใช่ The Face ครับ นิกครับ เสียใจด้วยนะครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นมากๆมากๆทั้งวันเลย
งั้นคนต่อไปนะครับ เจสซี่ครับ
น้องดีมาก
อืม
โอ้ เผ็ดมาก
สวยค่ะ
ว้าว
สวยมาก
สวยที่สุด
สวยจริงๆ
เจสซี่เนี่ยอยากได้มาก อยากได้มากๆเลยอะสวยมาก
mentor ทุกคน เลือกน้องนะครับ เพราะฉะนั้น mentor ต้องสู้กันเองแล้วนะครับ
ครั้งแรกที่พี่เห็นน้อง พี่รู้เลยว่า น้องเนี่ย ต้องไปไกลแน่นอน ถ้าน้องอยากจะอยู่ในวงการนี้ยาวนาน ไม่ใช่แค่นางแบบอย่างเดียว แต่เป็นนักแสดงด้วย ต้องอยู่ทีมพี่ลูกเกดเพราะว่าพี่อะ อยู่มา ยี่สิบสาม ปีแล้วค่ะ
พี่ลูกเกดอยู่มา ยี่สิบสาม ปี พี่อยู่มา เจ็ด ปี แต่พี่ทำทุกอย่างที่พี่เกดทำหมดหมดแล้ว
น้องคือ love at first sight ของพี่ เห็นครั้งแรกคือใช่ แล้วพี่อยากจะบอกว่าสิ่งที่พี่ๆทั้งสองคนได้พูดนะคะ พี่เองก็ได้ทำมาทุกด้านแล้วเหมือนกัน
แล้วเขาอยากได้เราขนาดนี้เลยเหรอเหมือนว่ามันไม่ได้เป็นจริงหรือเปล่าทั้งสามคนเลย ดีใจมากค่ะ เจสซี่ขอเลือก ทีมคริสค่ะ
ยินดีด้วยครับทีมคริสครับน้องเจสซี่ครับ
พี่ไม่คิดว่าน้องจะเลือกพี่เลยขอบคุณมากค่ะ น้องคือ The Face ของพี่
ไม่รู้สิ รู้สึกว่าเห็นเขาครั้งแรกเนี่ยมันเขาดึงดูดความสนใจพี่ไปแบบ เลยอะ
ดีใจมากเลยค่ะที่พี่ลูกเกดเลือกหนู สิบห้า คนหนูก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
โกโก้ครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณได้อยู่ทีมลูกเกดครับ นัตโตะครับ
นาโตะเนี่ยพี่ไม่รู้ว่าทำไมพออยู่ดีๆเนี่ยพี่ยกชื่อทีมพี่ขึ้นมาตายละ คิดผิดหรือเปล่าวะ
แอบได้ยินมาว่าเขาก็งงๆในการเลือกเหมือนกัน ก็ดีใจ <laughs> ที่เขางงๆกับลูกทีมตัวเอง ก็คิดดูแล้วกันขนาดเริ่มต้นยังงงเลย <laughs> อุ๊ยพูดอะไรออกไป
ตื่นเต้นมากค่ะ แต่ก็คือหนูมั่นใจว่าเขาต้องเลือก
อ่าสวย
ยกครับ
สวยอ่ะ
สวยมาก
คือสวยนะเนี่ย
สวยนะเนี่ย
เสียดายเสียดายมาก
เสียใจด้วยนะครับน้องไม่ใช่ The Face ครับ คุณไม่ใช่ The Face ครับ วีว่าครับ
อายุสิบสอง
เสียใจด้วยนะครับ น้องไม่ใช่ The Face
อีกสองปีให้เขามาสมัครใหม่ สองปีเขาเขาจะเสียมากเลย
หน้ามี character นะ อืม เปรี้ยว ก้นเกินก็นะ
หุ่นดี
หุ่นดี
น้องไม่ใช่ The Face ครับ
ถ้าเขาไม่เลือกเราสองรอบขนาดเนี้ยก็แสดงว่าเราก็ไม่ใช่สำหรับเขาเราก็ไปตามทางของเราดีกว่าถ้างั้น
ชุดสวยนะ ดูดี
เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาที่ต้องเลือกแล้วนะฮะ ยกครับ ดีใจด้วยนะครับได้อยู่ทีม B ครับ
บีเนี่ยเป็นคนที่ทำการบ้าน อันนี้พี่รู้เลยนะเขาจะ research เขาจะอะไรเยอะเขาจะเงียบพี่ว่าเขาน่าจะแบบแอบร้ายนิดๆแบบเงียบๆอะ
จริงๆพี่เกดเป็นไอดอลของบีนะคะ แต่งานนี้คือการแข่งขัน ก็ต้องดูค่ะว่า ใครจะอยู่ใครจะไป
ยินดีด้วยนะครับน้องแพรวได้อยู่ทีม B ครับ
อยากบอกพี่บีนะคะว่าหนูมั่นใจใน mentor ของหนูค่ะ
น้องจุกลูครับ
ก็ตอนที่ไปอยู่ข้างหลังนะคือแบบยืนมองไอ้แผ่นที่มันปิดอยู่อะแล้วก็คิดในใจว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดๆนี้ได้ไงวะ
ครับผม ยกครับ
อย่างที่บอกกันเล็งไว้อยู่แล้วคนนี้ต้องได้เพราะว่าในทีมเนี่ยมีลูกครึ่งแล้วมีหมวยแล้วแต่อยากได้หน้าไทยแต่คมและคิดว่าน้องเขาเนี่ยมีความหวานคมและหวานคิดว่าเป็นนางเอกละครได้จริงๆนะ พี่เห็นครั้งแรกของน้องนะคะ น้องเป็นนางเอกละครได้เลย ถ้าพี่เป็นผู้จัดพี่จะเอาน้องไปเป็นนางเอกละครค่ะ จริงๆค่ะอยู่ที่น้องเลือกแล้วค่ะว่าจะเลือกใคร ไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะเอาใจที่เราคิด ค่ะ
mentor ลูกเกดครับ
น้องคะ พี่ได้ซีซั่นแรก เด็กของพี่ชนะ หนูอยากไปเส้นทางไหน พี่พาหนูไปได้ ซีซั่นแรกซาบีน่า เป็นนางแบบตอนนี้ได้เล่นละครแล้วค่ะ ต้องทีมลูกเกดค่ะ
เลือกพี่บีค่ะ ตัดสินใจเลือกพี่บีเพราะว่ากลัวพี่ลูกเกดค่ะ
ลูกน้ำเนี่ยหน้าเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเห็นแล้วแบบว่าคนนี้สวยมากแต่คือว่าเขามีเสน่ห์
คิดถูกแล้วค่ะพี่คริสหนูตั้งใจมาไฟท์ค่ะหนูเต็มที่แน่นอน
ว้าว
พี่ปิ๊งน้องตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น
น้องค่ะใครเห็นน้องก็ปิ๊งทุกคนค่ะ
ถ้าจีน่าไปเลือกทีม B นะพี่ฆ่าตัวตายเลยแล้วกัน
หนูเลือกพี่ลูกเกดค่ะ
เจ็บใจมากที่น้องไม่เลือกเราแต่ ดูกันต่อไปแล้วกันว่าจะไปได้ไกลสักแค่ไหนถ้าไม่ได้อยู่ทีม B
สวยมากเห็นเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าคนนี้สวยเหมือนหุ่นก็ดีค่ะแล้วก็ทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างอ่ะดูดูแล้วแบบเออไปได้ไกลอะค่ะ
ยกครับ
พี่ลูกเกด
โอเคครับ mentor ไม่ตีกันนะครับ
พี่เกดใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
คุณแม่ดูโพยเหรอ
พี่เกดไปไหนอ๋อ
พี่ลูกเกด
มีพ็อปครับ
น้องรู้ไหมว่า
โหดร้ายมากเลยอันนั้นน่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ต้องเอาของจริงมาก็ได้ทุกคนรู้หมด
อันนี้คือรางวัลอะไร นี่คือรางวัลตุ๊กตาทอง พี่ได้มาตอนที่พี่เล่นหนังเรื่องกล่องพี่ไม่ใช่แค่นางแบบ พี่เป็นนักแสดงด้วย หนูจะเลือกใคร
แรงจังเลยอ่ะ
น้ำหวานคะพี่เล่นหนังเรื่องเดียวรางวัลพี่เต็มตู้พี่ต้องตู้ซื้อตู้ใหม่สองตู้อะค่ะ พี่พี่เล่นเรื่องเดียวเองนะคะ
พี่ก็เล่นเรื่องเดียวค่ะ แต่ไม่มีรางวัลไหนที่ดีกว่าตุ๊กตาทอง
พี่ได้สุพรรณหงส์อะค่ะ
รู้สึกยังไงล่ะคะที่เอาตุ๊กตามาโชว์นะคะ ถามบีบีก็ได้นะคะแต่บีไม่จำเป็นต้องพูดอะ
ตื่นเต้นมากเลย
น้องคะคิดดีๆนะคะเป็นพี่พี่ก็คิดหนักค่ะ
ฮะสุวรรณหงษ์หรือตุ๊กตาทองฮะ
พี่คริสค่ะ
ทีมคริสครับ
แม่คะขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่ยอมน้อง พี่ยอม
สวยเนาะ
พี่ชนะปีที่แล้ว ตุ๊กตาทอง ก็ยังไม่ได้ เขาใช้อะไรคิดพี่ไม่รู้ พี่ยอมเอาไปเหอะ เอาไปเหอะ ทีมพี่พี่อยากได้แต่คนฉลาด
ขอบคุณค่ะพี่เกด
เอาไปเหอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูสร้างให้เขาฉลาดได้ค่ะ
ดีค่ะ สอนเขาเหอะ เสีย self ไหมบอกตรงๆว่าไม่ ถ้าพี่งัดออกมาขนาดนี้แล้วอะแล้วยังไม่มานะ ไปเหอะน้อง พี่ไม่ว่าอะไรหรอก ขอให้โชคดี
ต่อเลยนะฮะ นานาครับ เสียใจด้วยนะครับ
เซ็ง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 
จูนครับ เสียใจด้วยนะครับแคทเซียครับ คุณไม่ใช่ The Face ครับ นิดหน่อยครับ เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ใช่ The Face ตอนนี้เรามาดูกวางกันดีกว่าครับ เชิญครับ ดีใจด้วยนะครับ ทีมของคริสครับ โอเคครับ ยกครับ
พี่เกดยกสิ
พี่เกดยก
เอาสิ
หน้าหมวยเยอะแล้วในทีม
เอาที่
มียังหน้าหมวย
เลยอะยังไม่มีสูงสูงเลยนะ เดี๋ยวเดินแบบตายไม่รู้นะ
นะ
ตัวเล็กแต่แซ่บได้ค่ะ
เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ใช่ The Face ครับ ตีช่าครับ ยกครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณอยู่ทีม B ครับ
ดีใจไม่รู้จะพูดว่ายังไงหนูจะเริ่มร้องแบบน้ำตาแบบ oh my god thank you so much I love you thank you thank you
mentor B ก็ลอยลำไปแล้วนะฮะ เหลือ mentor เกกับ mentor คริส
ทั้งหมดที่เลือกมานี่คือใช่อย่างที่เราต้องการเลย คิดว่าทีม B ทั้ง ห้า คนครบค่ะ
ถึงเวลาเลือกแล้วครับ
พี่เกด
สับสนแบบอืมตอนแรกเลือกไว้ในใจอยู่แล้ว แต่พอยกสองคน ก็แบบสับสนหนักเลย คิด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 
น้องมีความ unique พี่รู้สึกเลยว่าพี่อยากให้น้องมาอยู่ทีมพี่ พี่มั่นใจว่าพี่สามารถปั้นน้องเนี่ย ให้เป็นนางเอกได้ น้องเนี่ยเป็นนางแบบได้อยู่แล้ว สายอาชีพที่พี่เกดเคยทำมาเนี่ยพี่มั่นใจว่าพี่อะ มีอะไรเยอะมากที่จะสอนน้องได้ พี่เจ๋งกว่าค่ะ
ก็ไม่ต้องดูอดีตไหมคะ เอาวันนี้ค่ะ อยู่ที่มะปรางเลือกอะค่ะ จริงๆ พี่ก็เชื่อว่าพี่เกดอะสอนได้ดีอยู่แล้ว เราก็เห็นมาซีซั่นหนึ่งแต่ชนะซีซั่นหนึ่งไม่ได้แปลว่าจะชนะซีซั่นสองนะยู
เพราะฉะนั้นก็ น้องจะเลือกใครครับ
คิดมาตั้งแต่บ้านแล้วอะ ขอเลือกพี่ลูกเกดแล้วกันนะคะ
ครับยินดีด้วยนะครับพี่ลูกเกด น้องอยู่ทีมลูกเกดครับ
พี่โอเคกับทีมลูกเกดปีนี้ก็เหมือนครั้งแรกค่ะพี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ พี่ต้องการชนะ
ยินดีด้วยครับ คุณได้อยู่ทีมคริสครับ
ตอนแรกเนี่ยพี่ตั้งใจว่าจะเลือกจูนแล้วพอรูปจูนขึ้นมา แล้วประตูเปิดพี่ดีใจมากที่พี่ไม่ได้เลือกจูนแล้วพี่เชื่อว่าคริสเนี่ยน่าจะผิดหวังด้วย
ไม่ใช่นะคะที่คริสไม่ยกเพราะคริสรอเขาค่ะคริสรู้อยู่แล้วว่าคริสอยากได้จูนหุ่นแบบนี้ ผิวแบบนี้หน้าแบบนี้ attitude แบบนี้ หายากค่ะจริงๆ
หนูจะทำให้ดีที่สุดและไม่ให้พี่คริสผิดหวังแน่นอนค่ะ
ทีมเรามันดีมากมัน strong มากคริสแบบคริสภูมิใจมาก
ทีมคริสห้าสาวหน้าสวยที่เพียบพร้อมไปทุกด้านทั้ง acting เดินแบบ และการเต้น คุณสมบัติครบเครื่องไม่แพ้ใครพร้อมรับมือกับทุกโจทย์ของ The Face Thailand ทีม B เป็นทีมที่มากความสามารถมี character ที่แตกต่างกันชัดเจนทั้งสาวมั่น สาวหมวย สาวสวย สาวน้อยและสาวเท่ความหลากหลายได้กลายมาเป็นจุดเด่นที่ลงตัวซึ่งตอบโจทย์ความต้องการของ The Face Thailand ในปีนี้ได้อย่างแน่นอนครับ ทีมลูกเกดซีซั่นนี้ยังคงไม่ทิ้งมาดความเป็นนางแบบของแต่ละคนที่มีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปบวกกับหน้าตาที่สวยหวานมากขึ้นที่พร้อมจะเป็นได้ทั้งนางเอกและนางแบบของ The Face Thailand Season สอง